เอาไง เอาแค่บางข้อไง ตั้งแต่ข้อ 7 เป็นต้นไป ข้อ 4 ได้ไหม อ่ะ เอาให้ครบ แล้วก็แบบเวอร์ชันเร็วแล้วกันเนาะ อ่ะ ข้อที่ 2 z เท่ากับลบ4บวก i z inverse ก็เลยเป็นลบ4ลบ i ครูเอาไม้ลบทำไม หารด้วยภพสวรรค์ก็คือ 16 บวก 1 นะคะ กลายเป็นลบ4ลบ i ส่วน 17 ตรงไหม ตรงนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์เป็น z เท่ากับ 3 ซึ่ง z เท่ากับ 3 เนี่ย ถ้าตามขั้นตอนคือ 3ลบ 0i ซึ่งไม่มีผลเนาะ หารด้วย 3กำลัง 2 เป็น 9 เลยกลายเป็น 3ส่วน 9 ตัดเป็น 1ส่วน 3 ถูกต้องไหม เห็นไหม บางคนเนี่ยเหมือนจะได้ แต่ว่าพอเป็นตัวเดียวก็แอบงงว่าต้องเปลี่ยนตรงไหนหรือไม่ต้องเปลี่ยน ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ z เท่ากับ 4i ตามหลักการของ invert การคูณก็คือเปลี่ยนข้างหน้า i จึงหารด้วย 16 ตัดกันกลายเป็นลบ i ส่วน 4 เห็นไหม ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ number 5 z เท่ากับ3ลบ 4i ตามหลักการเปลี่ยนแค่หน้า i ส่วนด้วยภพสวรรค์9บวก16 เป็น 25 กลายเป็น3บวก 4i ส่วน 25 นะคะ จริงก็เขียนคำตอบเลยย่อมได้เนาะ อันนี้มันไม่ยาก ไปต่อข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 z เป็นลบ2ลบ 5i z inverse เป็นลบ2บวก 5i ส่วน4บวก 25 กลายเป็นลบ2บวก 5i ส่วน 29 ต่อไปข้อที่ 7 นะแป๊บเดียวมาข้อ 7 แล้ว ส่งไปแล้วนี่ลูก z เท่ากับ2บวก 3i ลบด้วย1ลบ i คูณ2ลบ i นักเรียนมีหน้าที่ทำอะไรก่อน คูณก่อนถูกต้องไหมอ่ะ หา z ให้เสร็จก่อน2บวก 3i ลบ กระจายนะลูกเนาะ 2ลบ i ลบ 2i บวก 1 ถูกต้องไหม กลายเป็น2บวก 3i นักเรียนระวังเครื่องหมายให้ดี ถ้านักเรียนจะกระจายเลยต้องแม่นนะ ถ้าเรียนไม่แม่นเรียนก็ค่อยๆใจเย็นๆ ดีกว่าพลาด บอกเลยมีหลายคนที่ครูตรวจไปแล้วครู อ้าว มันทำได้นี่หว่า แต่มันพลาดกระจายเครื่องหมายนะคะ ก็น่าเสียดาย อย่างคาดไม่ถึง 2ลบ3ได้ลบ1กลายเป็นลบ1บวก 6i ตรงอยู่ปะ z inverse เปลี่ยนตอนที่เราจัดรูปเสร็จแล้วลูก กลายเป็นลบ1ลบ 6i ส่วน1บวก36 คำตอบเป็นลบ1ลบ 6i ส่วน37 เห็นไหม
จารย์เขียน หนึ่งลบหก i
เอาครูเขียนแค่นั้นเหรอ ฉันเขียนไม่ครบ
ไม่จารย์คิดข้างบนผิดอ่ะจารย์คิดข้างบนผิดมันต้องเป็น
คิดอันไหนผิดอ่ะ
สองลบ i ลบสอง i แล้วก็ลบหนึ่งดิเพราะว่าลบ i กับลบ i มันเจอกันมันก็เป็นอันนั้นอ่ะ
ครู คิดอันไหนผิด
อันสุดท้ายมันต้องเป็นลบหนึ่งดิ
นี่เหรอ
ใช่มันต้องเป็นลบหนึ่งผมก็คิดตามเขียนตามจารย์ก็งงดิ
ลบลบเป็นบวกบวกลบเป็นลบอ๋อ
ก็ลบลบเป็นบวก i กำลังสองก็กลับเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ
เอออ่ะใหม่ เป็นลบหนึ่งใช่ไหม 2ลบ1
ก็มานั่งแก้อีก
ผิดเป็น ครูก็ไม่ได้อยากผิดไหม
ผมก็ผิด
ลบ1บวก 3i โอเค ตัวนี้ก็เป็นลบ1ก็ต้องเป็น1อ๋อ โอเค ผิดเครื่องหมาย1บวก 6i นะลูกเนาะ ถูกปะ ผิดแค่เครื่องหมายข้างหน้าใช่ไหม แต่ครูไม่ได้ตอบส่วน37หรอ
ก็ส่วนสามแต่มันเป็น
อ๋อ แต่เป็นลบ
ลบหก
อ๋อ โอเค แล้วครูเขียนเป็นอะไรอ่ะ
เป็นลบหนึ่งลบหก i เมื่อกี้เนี้ยอาจารย์เขียน แต่คำตอบก็หนึ่ง
ข้ออะไรวะ เมื่อกี้ข้อ 7
ไม่คำตอบก็เป็นหนึ่งลบหก i แต่อาจารย์เฉลย
อ๋อ ครูเฉลยผิดไปหน่อยนึง โอเค โอเค ครูผิดเองลูก ต่อไปข้อที่8 z เท่ากับ2บวก 3i ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย1ลบ 4i ทั้งหมดกำลัง2อ่ะ ต้องคิดทีละตัวใช้สูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2เพราะว่าดูแล้วยังมีหลายคนที่ไม่แม่น หน้าบวกหลังจะใช้กับตัวนี้ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ขออนุญาตเฉลยละเอียดหน่อยนะลูกอันนี้ เพราะว่าบางคนเขาไม่ทัน หน้ากำลัง2จะเป็นลบถ้าโจทย์ถ้าสูตรเป็นลบ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้สูตรนี้ ส่วนตัวนี้จะใช้สูตรนี้นะคะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองอันนี้คือตัวข้างหน้าถูกต้องไหม ลบด้วยหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองตามสูตรเลย เพราะว่าอันนี้คือหน้า อันนี้คือหลัง อันนี้คือหน้า อันนี้คือหลังนะจำไว้ กลายเป็นจริงๆแล้วเราสามารถมาบรรทัดนี้เลยก็ได้ ถ้านักเรียนคิดเร็วเนาะ4บวก เท่าไหร่ 12i แล้วก็ ลบ3แล้วก็ลบด้วย1ลบ 8i แล้วก็ลบ 16 ตรงนี้ระวังให้ดีนะลูก เพราะว่าต้องยกกำลัง4ด้วยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ลบเฉยๆนะลูก อ่ะ มีตรงไหนผิดไหม จ๋า อะไรนะ อะไรนะ
มันต้องเป็นลบเก้า ไม่ใช่ลบเก้า
อ๋อ ใช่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 
เอาอีกแล้ว
2 2 4 4 i ไหนวะ ตรงนี้เหรอ 4 2 8 ลบ 8 i ถูกแล้ว มี i ตัวเดียว ใครถามเมื่อกี้
ไม่ต้องเอาเครื่องหมายมาใช้ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
ตรงนี้ใช่ไหมลูก โอเคอะโอเค อ่ะ เป็นลบ5บวก 12i แล้วก็ลบด้วย ลบ15ลบ 8i ถูกต้องไหม อ่ะ z จึงเป็นลบ5บวก 12i บวก15บวก 8i กลายเป็น 10บวก 20i หา z inverse กลายเป็น 10ลบ 20i หารด้วย 100บวก 400 ใช่ไหม อย่างนี้ปะ กลายเป็นลบ ไม่ใช่ลบ 10ลบ 20i ส่วน 500 ตัดศูนย์สักหน่อยเนาะ กลายเป็น1ลบ 2i ส่วน 50 ครูเฉลยเป็นเลขนี้ป่ะ โอเค ทีนี้นิดหนึ่งนักเรียนจริงๆแล้วข้อนี้ถ้านักเรียนรู้จักสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนักเรียนสามารถใช้หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้ไหม ได้นะ เนี่ย อันนี้มองเป็นหน้า อันนี้มองเป็นหลัง เอามาบวกกันอันนึง เอามาลบกันอันนึง แล้วค่อยมาใช้วิธีการคูณ สุดท้ายนักเรียนก็จะได้ 10บวก 20i เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยทำเป็น invert ตามมานะลูกนะ โอเค ต่อไปนะ ข้อที่ 9 ต่อนะ 9 กับ 10 รู้สึกจะตอบได้เลยปะ ข้อ 9 z เท่ากับ1ส่วน7บวก 24i เพราะฉะนั้น z inverse ไม่ต้องใช้หลักการนั้นได้เลย เวลามันเป็น 1 แล้วส่วน เราสามารถตอบตัวข้างล่างมันคือ inverse ได้เลยใช่ไหมลูกนะคะ ตอบ7บวก 24i เผื่อใครงงนะคะ ให้เรียนกลับไปที่หน้านี้เห็นไหม มาโจทย์ถามตัวให้ตัวนี้มาแล้วโจทย์ถาม inverse มันก็ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะนะคะ ที่อยู่ข้างบน อะไรอะ ถอนหายใจกันทำไมอะ โอเค ทำดีแล้วทำดีต่อไป เดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยก่อน 10 นาที z เท่ากับ1ส่วน3กับ2 ตอบเลยได้ไหมลูก ได้ น่ารักมาก ต่อไปอยากได้ข้อที่ 11 ใช่ปะ โอเค เมื่อยแขน ไม่ไหวแล้ว z เท่ากับ4ลบ root 2i ส่วน1บวก root 2i หาอะไรลูก invert ทำไงดี นักเรียนใช้วิธีอะไรอะ ลัดหรือว่า conjugate ลัดอะ4คูณ1ได้4 root 2คูณ root 2ได้ ลบ2ถูกปะ ถูกไหมคะ ลบเนาะ บวกเจอลบเป็นลบ root 2 root 2ได้2ต่อไป ลบ root 2i คูณเฉียงลงได้4 root 2ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้ามไหม ถูกไหม โอเค ส่วนด้วย1กำลัง2ได้1 root 2กำลัง2ได้2จึงมีค่าเป็น ยังขอโทษที ลืม อันนี้เราต้องเขียนเป็น z เฉยๆ เพราะเราแค่จัดรูปใช่ไหมลูก โอเค จึงมีค่าเป็น2ลบ5 root 2i ถูกไหม หารด้วย3ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม โอเค พอหา z inverse เนี่ยนักเรียนต้องระวังเวลามันมีตรงเนี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนตามหลักการ ว่ามันคือ2ส่วน3บวก5ส่วน root 2ส่วน 3i แล้วต้องหารด้วย3กำลัง2เป็น9ซ้อนอีกทีนึงใช่หรือไม่ ใช่ไหม พอมันมีการหารซ้อน การที่นักเรียนจะตอบแค่ตรงนี้มันไม่ได้เพราะว่ามันลืมตัวล่างใช่ไหมลูก ทันไหมทันไหมทันไหม ทันอยู่นะ ตรงนี้คือส่วนจริงกับส่วนจินตภาพปกติ ยังไม่ได้ส่วนภพสวรรค์ไง ถูกปะ อ่ะพอส่วนแล้วทำไงต่อ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเอา 9 เนี่ยมาคูณกับเศษกับส่วนขึ้นไปข้างบนได้ไหม แบบนี้ได้ใช่ไหมล่ะ ถูกปะ ถูกปะ อ่ะแล้วอย่าลืมว่าเวลาเราตัดเราต้องตัดตัวเดียว เพราะว่ามันเปรียบเสมือนส่วนทั้งหมดใช่ไหม ถูกปะเนี่ย ข้ออะไรนะตอนนี้
ทำไมเครื่องหมายมันเปลี่ยนด้วยอาจารย์
ไม่ถูกเหรอ
ไม่ทำไมเครื่องหมายมันเปลี่ยนไปด้วยหรือว่าเป็น invert
ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะครูผิดอะไรวะเนี่ย อันนี้ปึ๊บ
อาจารย์เติมเตยทำไมเครื่องหมายมันเปลี่ยนไปด้วยอะ เป็นจากลบเป็นบวกเหรอ
เดี๋ยวอ๋อ ก็ตรงเนี้ยเปลี่ยนด้วยวิธี i เฉยๆไง ของ invert อะ แต่ถูกปะ invert ก็คือตัวนี้ไงลูก invert ก็คือหลักการของมันก็จะเปลี่ยนนี่ไง เปลี่ยนเฉพาะตัวหลังไง
อ๋อ
เออ แล้วก็ส่วนด้วย หน้ากำลังสอง หลังกำลังสอง แต่ตอนนี้ไม่รู้ครูเขียนอะไรผิด ตัวนี้ตอนนี้ถูกไหมอ่ะเอาแค่นี้ก่อน z ถูกแล้วเนาะ แล้วก็หารด้วย ภพสวรรค์มันต้องทำไมนะ ใช่ไหมเออครูกำลังดูว่าครูเขียนผิดอยู่อ่ะภพสวรรค์ใช่ใช่ใช่ มันต้องหารด้วย2ส่วน3กำลัง2ถูกไหมลูก ถูกปะ แล้วก็บวกด้วย เลขไม่ฉวยเลยเนาะ ทำไมอะครูผิดอะไรเนี่ย
ใช่
ทำไมนะครูผิดอะไรเนี่ย ตอนนี้ครูยังครู แต่ว่ามันเสียเวลา
มันยากกว่า
แล้วนักเรียนใช้วิธีไหนอะ
หนูเปลี่ยนเป็น3ส่วน2ลบ
5บวก2เพื่อที่กลับเศษกับส่วน
ใช่กับเศษเป็นส่วนเลยแล้วก็คูณเลย
เออ แล้วก็ conjugate จัดรูปไปเฉย อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เออ วิธีนั้นก็ง่าย ใช่ใช่ใช่ ที่มาวิธีที่เพื่อนบอกนะคะ พอดีครูไม่ได้ทำเฉลยละเอียดมาก่อน อ่ะที่มาที่เพื่อนบอกก็คือเดิมทีมันเป็นตัวนี้อยู่ใช่ไหมคือคำตอบที่เราได้ เราก็แค่ทำเป็น1ส่วนแบบนี้ก็คือกลับเศษกับส่วนที่เพื่อนบอก แล้วก็จัดรูปใหม่โดยการ conjugate นะ น่าจะได้กันอยู่แล้วมั้ง โอเค เพราะฉะนั้นเรากลับเศษกับส่วนก่อน ครูก็มัวแต่จะใช้สูตรอันนั้น แล้วก็ conjugate เพราะว่าตัวส่วนตอนนี้มันติด i อยู่ใช่ไหมลูก จึงต้องใช้ conjugate เข้าไป conjugate ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามถูกไหม โอเค อ่ะแล้วไงต่อ กระจายเข้าเนาะกลายเป็น6ได้อยู่6บวก15 root 2i หารด้วย2กำลัง2เป็น4 5 5 25 25 2 50เป็น root 50 root 50กำลัง2ก็เป็น50ไหม ใช่ปะ กลายเป็น16บวก15 root 2i ส่วน54ส่วน54ตัดอะไรได้บ้างเนี่ย
ตัดสามได้ไม่ได้
อันนี้ใช้แม่3นะ3 2 6
ไม่ได้ตัดสาม
ถ้าให้คำตอบตรงกับครูไง ใช่ไหมได้2ส่วน18แล้วอ่ะตัวนี้ แม่3ได้ไหม แต่ถ้าไม่ตัดก็จะตอบ6บวก15 root 2i ส่วน54ใช่ไหมลูกนะคะแต่ครูตอบเป็นรวบ แม่3ครูก็เบลอร์แล้วเนี่ยครูเฉลยผิดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะต่อไปข้อที่12เฉลยต่อนะ ครูมีกี่ข้อนะ10อะไร14อ้าวเฉลยให้ครบแล้วก็ปล่อยเนาะ เสร็จยังข้อ11ไปต่อข้อที่12นะ ผิดบอกได้12บ่ใช่13จ้า z เท่ากับ3กับ2หารด้วย2กับ3โอเค z inverse ก็เป็นยังไม่เอา z inverse ดีกว่าทำจัดรูปก่อนเนาะจัดรูปก่อนไหมนักเรียนใช้วิธีจัดรูปก่อนปะ โอเคหารก่อนใช่ไหมอะไรลูก ได้ กับเศษกับส่วนแล้วก็จัดรูปใช่ไหมอ๋อใช้วิธีแบบเพื่อนเลยปะ ได้ z inverse แบบเมื่อกี้เนาะ ครูเขียนเป็นจำนวนเชิงซ้อนเลยได้ปะ2บวก 3i หาร3บวก 2i เสร็จแล้วก็ยังไงจ๊ะ conjugate ซึ่ง conjugate ก็จริงๆใช้วิธีลัดก็ได้เนอะเนี่ยเนาะ ใช่ไหม โอเค ก็จะได้แบบนี้ไหม แล้วเมื่อกี้ที่ว่าข้อ 12 ไม่ตรงสรุปว่าคิดอะไรผิดอ่ะลูก ลืมหาร แต่ถ้าใช้วิธีเต็ม เออใช่วิธีเต็มมันจะช้ากว่า มันจะต้องไปซ้อนไปตัดอย่างที่ครูบอกอะ อ่ะโอเค ข้อที่ 13 12 เสร็จไหม อ่ะให้ทำเองก่อน เออ ครูก็ลืมครูขอโทษ ครูก็ลืมบอกว่าให้สลับเศษก่อน ครูก็จะใช้แต่วิธีสูตรอย่างเดียวเลย อ่ะ ต่อไป ไหนใครเสร็จข้อ 14 แล้วลูก โอเค มีอยู่ 2 คน ไปต่อข้อ 13 เนาะ อุ้ยเราจะปล่อยก่อนตั้ง 20 นาทีเลยเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังก่อน ฟังเพลง ฟังครูร้องเพลงไหม จะมีใครใครรัก โหเหรอ โหเดี๋ยวจัดอีกบทหนึ่ง เป็นไรจะอ้วก อ่ะ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องจัดการเหมือนบวกเศษส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนก่อน โดยนักเรียนสามารถคูณไขว้ก่อนได้ไหม คูณไขว้คูณไขว้แล้วก็เอาส่วนหารส่วน ส่วนคูณส่วน เล่นโทรศัพท์เหรอ ให้ดูแค่โจทย์ จบก้มหน้าดูโจทย์นานมาก
โจอยู่
อ่ะ i ก็คูณครูขอช้าหน่อยนะ บวกกับ เผื่อเพื่อนบางคนไม่ทัน คือคูณไขว้ก่อนนะลูก แล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะ2ลบ i คูณอยู่กับ4ลบ i อ่ะ กลายเป็น 4i บวก1บวก6ลบ 3i ลบ 2i ลบ1หาร เร็วไปปะเนี่ย คิดใครคิดมาเนาะ ไม่ตรงค่อยบอกกันเนาะ โอเค 8ลบ 2i ลบ 4i บวก1ไม่ใช่บวก1ลบ โอเค อ่ะ ได้เป็น6ลบ i หารด้วย ถูกข้อไหม โอเค 7ลบ 6i z inverse ก็เลย ทำไมครูถึงให้ไปใช้วิธีนั้นวะ ครูก็ลืมไปได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย <coughs> กลับเศษกลับส่วนแล้วก็ conjugate หรือใช้วิธีลัดได้ปะ เนาะ ก็เป็น 7 6 42 บวก 6 ลบ 36i บวก 7i หารด้วย 36 บวก 1 ได้กันไหมลูก ถามนะ ได้เป็น 48 ลบ 29i หาร 37 เนาะ
ได้เลย โอเคได้แล้ว
โอเค ข้อสุดท้าย ข้อ 13 เป็นเสร็จไหม เดี๋ยวขอเขียนโจทย์ข้อสุดท้ายรอก่อน
ปล่อยเลยไหมคะ
ยังไม่เฉลยไม่เสร็จเลยเนย เนยมันถามกูว่าปล่อยเลยไหมคะ จะไปกินชามเขียวเหรอ ไปด้วยไปด้วย
เย้
แต่วันนี้ไม่ได้เป็นเวรอ้าวพร้อมยังแม่จะเฉลยข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว
ขอเฉลย
ลูกชายกูนั่งนานไม่ได้แล้ว
หนูขอเฉลยได้ไหม
เดี๋ยวกูเฉลยกูจะตัดให้ดู อ่ะ โอเค ข้อสุดท้ายเนี่ย มันดันต่างกันแค่1ลบ i กับลบ1บวก i ดึงลบออกดีไหม
ดี
ดึงลบออกปุ๊บเร็วขึ้นใช่ไหมคะ กลายเป็น1บวกรูท 3i ยังคงเหมือนเดิม1ลบ i เหมือนเดิม แต่ตัวเนี้ยถ้าเราดึงลบออกมา กลายเป็น
ลบ
ลบวงเล็บ1ลบ i ตัดได้ไหม พอตัดได้ก็หนูก็เอาส่วนขึ้นไปกลายเป็นลบ1ลบรูท 3i ถ้าเป็นกรณีนี้นักเรียนก็เปรียบเสมือน invert ก็จะเป็น อันนี้ก็ใช้สูตรได้เนาะ เพราะว่าไม่มีตัวส่วนเนาะ ลบ1บวกรูท 3i
แล้วใครจะไปคิดถึงขนาดนั้นเลย
จุก็แล้ว เดี๋ยวจะไม่ปล่อยละ
ซอยเจอ
ไปต่อเลย
ไม่ใช่10 3ใส่ผิด4นะคะ
ไปเสร็จ แล้ว
ปรบมือให้ตัวเองค่ะทุกคน มีใครมีคำถามอะไรไหม?